สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ episode Course Management นะครับ กับปาล์มกับโปรนนท์ครับ เฮ้ยดูดี ลงแล้ว เราอยู่สนามไพเฮิร์สนะครับ West สี่ สองร้อยหก หลา วางแผนยังไงครับ บนนนทรายและน้ำเพียบเลย
ก็ยังไงก็ตามเราต้องเคลียร์ทรายให้หมดให้ได้ครับ เพราะว่าเลยไปรอบๆเนี่ยมันเป็นหญ้าอย่างน้อยเราชิปได้
ครับ
up and down ได้
อ่า
แล้วก็อย่าไปน้ำก็พอครับ ก็คือเล็งมาให้พ้นทรายแล้วก็อาจจะซ้ายธงนิดหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ต้องดูด้วยว่าธงหน้ากลางหลังอีกทีครับ
อ่า ครับ พาสามเป็นหลุมที่เรียกว่าห้ามเท ห้ามเท เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เรียกว่าจุดพลาดของเราให้ดี เดี๋ยวไปดูโปรนนท์ตีครับ
ใช่ครับ ครับเราจะเล็งซ้ายธงนิดหน่อย ก็ยังโดนลมตีออกไปเหมือนกัน
ใช่ครับ ลมตรงนั้นถือว่าแรงมาก
แต่อย่างน้อยเราปลอดภัยจากน้ำครับแล้วก็พ้นทรายตามแผน
แรงมากเอาไม่เป็นไรปลอดภัยทั้งคู่
ครับตามแผน
<laughs> ปลอดภัยทั้งคู่ ปาล์มพัดมาให้พี่นนท์สอนลายอีกทีครับ
<laughs> ทำงานกันเป็นทีม
<laughs> ตายเถอะ โอ้ยดูดี ลงแล้ว
โอ้ยมันกระโดดอะไรหลบ
ลงแล้วโอ้โห
นิดเดียวครับ